สวัสดีครับจากแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้มีรถเกี่ยวคูโบต้า DC 68G นะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวนะครับแบบอุ้มนะครับเช็คระบบพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นอุ้ม800กิโลกรัมนะครับก็แท็กสวยช่วงล่างดีทั้งคู่นะครับรถคือเช็คสภาพพร้อมเกี่ยวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับเก็บจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวนัดพาลูกค้าไปชมแต่ละจุดกันก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับตัวนี้นะครับในด้านของใบมีดนะครับ สวยๆนะครับหัวจรวดเต็มๆนะครับ ปากเดิมนะครับปากเดิมคอเดิมนะครับ ตู้ตะแกรงนะครับคอนะครับ ไม่หักไม่ดามนะครับคอสวยนะครับซ้ายขวานะครับตัวเดินนะครับ ไม่แตกไม่รั่วนะครับมีตัวกันให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับแท็กข้างซ้ายครับสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับส่วนตู้ตะแกรงนะครับเสริมแผ่นสเตนเลสในตู้นวดเรียบร้อยนะครับ ตะแกรงร่อนนะครับ ระบบพร้อมใช้ครับตัวนี้ราคาเพียง 255,000 บาทครับ 255,000 บาทจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ ดูแท็กด้านขวาครับ นะครับลูกปืนต่างๆเช็คให้เรียบร้อยนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานนะครับอยู่ที่ 3,321 ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับวันนี้เดี๋ยวให้ช่างน้อยนะครับทดสอบระบบการทำงานนะครับอย่าลืมเอา คอเกี่ยวนะครับคอส่งข้าวขึ้นลงก่อนนะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ ดูคอสวิงครับ ข้อส่งข้าวครับผม น้อยน้อย ขอระบบไฟหน่อย ไฟ ขอระบบไฟหน่อย ระบบไฟ นะครับ ปล่อยข้าวครับ นะครับระบบต่างๆถือว่าพร้อมใช้งานนะครับรถเช็คระบบให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจครับคันนี้ราคาเพียง 255,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 นะครับ ขึ้นปากขึ้นตู้ครับ ตัวเลี้ยวนะครับไม่ลั่นนะครับ เดี๋ยวซ้ายครับ โอเค เลี้ยวขวาครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 68G นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ